อันนี้คือต้นที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับนี่ผมทำตรงนี้กิ่งหนึ่งตรงนี้กิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งนี้กิ่งหนึ่งเป็น3ที่ ผมทำการพลาด นะครับ นี่เห็นไหมเขาจะแตกตาออกมาแล้วนี่เห็นไหมพี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมมันแตกยอดออกมาแล้ว มันก็จะมากรีดให้เขาเนี่ย
ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเทคนิคการขยายพันธุ์นะครับฝรั่งสวนลุงล้านนะครับผมเทคนิคการขยายพันธุ์ของสวนลุงล้านเขาทำกันยังไงนะครับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับเดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับคุณครูอาคมนะครับผม
ก็ สมมติอันนี้เป็นฝรั่งที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจูซึ่งเป็นไส้ขาวนะครับฝรั่งแป้นสีทองหรือว่า ฝรั่งสายพันธุ์หนักที่มันไม่ค่อยติดลูกดกนะครับเราก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนสายพันธุ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวทำตามที่ผมจะแนะนำนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็จะ เฉือนลงบางๆนะครับนี่ ผิวๆถากๆนะครับไม่ต้องลึกนะครับ ถากลงไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้ กิ่งพันธุ์ดีนะครับที่เราเอามาเมื่อกี้เนี่ยเราจะลิใบออกนะครับ ลิใบออกนะครับ นี่นะครับ เราจะเอาสีเขียวอ่อนนะครับนี่ แล้วก็ฝานอย่างนี้นะครับ ฝานด้วย เฉียงๆลงไปนะครับไม่ใช่จึกลงไปอย่างนี้นะครับเฉียงไปอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ก็ บางๆนะครับไม่ต้อง ด้านนี้ยาวด้านนี้สั้นนะครับ แล้วก็ตัดปลายข้างบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้เป็นยา ทากันเชื้อรานะครับยาทาแผลต้นไม้นะครับพิมพ์คำว่ายาทาแผลต้นไม้ในร้านค้าออนไลน์มันก็จะขึ้นมานะครับเพราะมันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ ทาตรงไหนนะครับทาตรงแผลนี่ทาตรงแผล ที่เราปาดนะครับทาตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ นำแค่ข้อตาเดียวเนี่ยครับนำมาเสียบ ตรงไหนนะครับเสียบตรงข้างซ้ายก็ได้นะครับให้ขอบมันชิดกัน ฝั่งขวาก็ได้นะครับ แต่ว่าห้ามเสียบตรงกลางนะครับ ให้มันชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะชิดฝั่งนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ เทปพันกิ่งนะครับนี่เทปพันกิ่งเราก็หาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ หรือซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็พันทับขึ้นมาเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ พันทับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอามัดข้างล่าง แล้วก็เอามีดมาจิกตรงนี้หน่อยนะครับไม่ให้น้ำมันขัง ให้น้ำมันคายน้ำนะครับ รอ 15-20 วันถ้ามันยังเขียวอยู่ก็มาตัดข้างบนเนี่ยครับ มันก็จะแตกออกมาเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับถ้ามันจะแตกตามาตรงนี้เราก็มาค่อย15 วันผ่านไปนะครับถ้ามันยังเขียวอยู่มันจะแตกตาก็มาจีดตรงเนี้ย มันก็จะแตกขึ้นมาได้นะครับ
ได้ผล100%
ใช่ครับมันไม่ติดก็ทำใหม่ครับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นนู้นนะครับที่ทำไว้ อันนี้คือต้นที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับนี่ผมทำตรงนี้กิ่งหนึ่งตรงนี้กิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งนี้กิ่งหนึ่งเป็น3ที่ ผมทำการพลาด นะครับ นี่เห็นไหมเขาจะแตกตาออกมาแล้วนี่เห็นไหมพี่เห็นไหมนี่ เห็นไหมมันแตกยอดออกมาแล้ว มันก็จะมากรีดให้เขาเนี่ย ให้เขาแตกออกมาได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมีเลื่อยมันก็จะมาตัดข้างบนนี้ ไอ้นี่มันก็จะขึ้นเป็นพันธุ์ใหม่มานะครับ ซึ่งที่สวนเนี่ยใช้วิธีนี้ทั้งหมดเลยครับเนี่ย
ใช่
อันนี้เป็นตอเดิมฝรั่งขี้นกนะครับนี่เห็นไหมตอเดิมเก่าเล็กเขาก็จะแห้งไปนะครับ ไอ้พันธุ์ใหม่มันก็จะขึ้นมาแทนเห็นไหมเนี่ยอันนี้ขี้นกอันเดิม ครับ อันนี้ขึ้นมาเป็นหงจ้วนแล้วนะครับนี่ เป็นพันธุ์ใหม่แล้วนะครับ ตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆพอเขาออกดอกออกอะไรออกยอดใหม่มามันก็จะมีดอกตามมานะครับ
เขาก็มีลูกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ส่วนมากตัดไปขยายพันธุ์ครับพวกนี้นะด้วนๆอย่างเงี้ยครับ ตัดไปเสียบส่งให้ แฟนคลับที่ขอมาบ้างอะไรบ้างนะครับมันก็เฮี้ยนๆแบบนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณครูอาคมมากๆนะครับผมที่ให้ความรู้ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ